หวัดดีตอนสายๆนะครับ ของวันพฤหัสบดีที่หก ของเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ที่สวนไผ่บุญถาวร สวนป่าผสมผสานแปลงที่สอง <coughs> พิกัดที่บ้านห้วยเวอร์หมู่สิบ ตำบลคำเขื่อนแก้ว อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี ตอนนี้ผมอยู่สวนไผ่กับลูกน้องนะครับ ขึ้นมาตัด แต่งสางกอ นะครับ จะตัดสางพวก ต้นแก่ๆมันนี่นะครับเนี่ย เขาเรียกว่าไม้เก่าไม้แก่นะครับ เนี่ย เนี่ย สามต้นนี่ จะตัดออกไปใช้ประโยชน์นะครับ เอาไปเฮ็ด เฮ็ดข้างหมกทั่วหมกแตงก็ได้ ตอนนี้ผมกำลังจะเฮ็ดสวนข้างบ้านอยู่ หรือจะเอาไปเฮ็ด <coughs> หัวเฮ็ดห้าวเฮ็ดหยังต่างๆเฮ็ดได้หลายอย่างนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนจะเอาไปใช้ประโยชน์ เราก็จะจงพวกนี้ไว้ ไว้เฮ็ดนี่ก็จะเอาไปเฮ็ดต้นพันธุ์นี่จะเฮ็ดแม่พันธุ์ นะ แหนงก็ออกมาอีกครับ อีกจักหน่อยนี่แหนงมันจะจะออกมาให้เรื่อยๆอยู่นี่ครับ ผมคิดว่า ก็จะพอได้เอาไปแกงไปอย่างนั้นล่ะ เดี๋ยวผมจะย่างรอไปเรื่อย คลิปนี้จะเป็นคลิปยาวอีกน้อยหนึ่งนะครับเด้อถ้าหากผู้ใดสนใจ แนวทางของคนบ้าปลูกป่าคนบ้าปลูกต้นไม้ เจ้าของสวนไผ่บุญถาวรแนวทางความง่ายที่ผมว่านั่นก็ ติดตามรอสวนไปนำกันกับผมให้มันจบคลิปเด้อครับเด้อ ถ้าหากผู้ใดรำคาญก็เลื่อนผ่านนั่นแหละครับ <laughs> ทุกครั้งนะครับที่ผมได้เข้ามาในสวน สวนแปลงใดก็แล้วแต่นะครับ ผมจะพยายามถ่ายคลิปนะครับบันทึกคลิปบันทึกวิดีโอไว้ เพื่อผมจะ ได้เบิ่งประเมินผลงานนะครับแต่ละช่วงแต่ละจังหวะแต่ละอันนี้ ว่ามันแตกต่างกันมากน้อยส่ำใดนะครับ แล้ว พวกแฟนคลับที่เพิ่นติดตามผมมาตลอดผมเพิ่นก็จะได้เห็นการเปลี่ยนแปลง ภายในสวนไปนำกันกับผมนะครับ นะ ผมหักตรงนี้นะครับหักตรงนี้เอาเอายอดมันนี่ไปไปแกงก็ได้แล้วผมก็จะจงตัวนี้ไว้ ถ้าเฮ็ดกิ่งพันธุ์ หรือจะจงไว้เลยก็ได้ให้มันเป็นแบบนี้นะครับ ไอ้นี่มันเป็นไผ่กิมซุ่ง ฝนลงมานะครับเดือนหกผมก็จะ <coughs> ผมก็จะมาเอาพวกนี้แหละครับ ขยายออกไปปลูก แปลงโซนปลายุค่าที่ผมว่านะครับเพราะว่าโซนปลายุค่าผมว่าท่านได้ลงไผ่แม้แต่ต้นเดียว ผมก็จะค่อยๆเพิ่มเติมไปเรื่อยปีหน้านี่ผมจะลงไปเรื่อยๆนะครับลงไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ จะเต็มเองนั่นแหละ นะ เดี๋ยวขาลงเมื่อก็ต้องเอาลงเมื่อพอได้แกง นะครับถ้าหากเจ้าของบ่แกงก็ พี่น้องแกงกินนะครับ นี่หลายต้นต้องมาตัดสางออกนะครับว่าตัดต้นแก่ๆนี่ออก นะ สี่ต้น ที่เหลือนั่นก็ขุดออกไปเฮ็ดตอพันธุ์แล้วก็จงไว้เฮ็ดแม่พันธุ์แน่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้แหละครับสวนไผ่บุญถาวร สวยงามมากครับ ตอนนี้เป็นช่วงฤดูตัดแต่ง <coughs> ตัดแต่งสางกอ เห็นไหมครับมันจะขึ้นมา ตัดแต่งสางกอ เพื่อจะให้มันโล่งมันโปร่งเห็นไหมครับแสงแสงมันเหลื่อมลงมาละ แต่ก่อนมันหลายนี่ก็หลายเห็นไหมผมตัดออก ตัดออกหลายเลยครับผมก็จงไว้แค่นี้ นี่คือกันนะครับ ต้นแก่ๆมันผมก็ตัดออกไปเบิดละเรื่องแต่ต้นสาวมันเห็นไหมครับ ไว้เฮ็ดไว้เฮ็ดแม่พันธุ์ สวยงามมากเห็นไหมครับ ใครสนใจแนวทางก็เอาไปเฮ็ดเบิ่งนะครับเด้อ ผมคิดว่ามันจะง่ายไปเรื่อยง่ายไปเรื่อยนะครับอันนี้ก็เป็นไผ่กิมซุ่ง เอาไว้ใส่ไม้มันครับเอาไว้ ถ้าเอาไม้มันไปสร้างบ้านสร้างที่อยู่อาศัย มันลำใหญ่แล้วก็ลำยาวนะครับ ผมคิดว่าประโยชน์มันจะหลาย เนี่ย ผมมาตัดแต่งสางกอเห็นบ่ครับผมตัดออกไปหลายเด้อครับ บ่แม่นหน่อยๆเด้ ถ้าเบิ่งปีนี้ว่านอมันจะขึ้นมามันจะขึ้นขึ้นมาให้ผม ซ้ำใดนี่เดี๋ยวผมก็เอาออกไปอีกนะครับจักสองต้น หรือจักต้นหนึ่งก็ได้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่ามันโยกง่ายบ่ถ้ามันโยกยาก มันบ่เป็นตะออกก็ปล่อยเลยนะครับ ปล่อยเอาไว้ถ้าใส่ใหม่มัน นะ เห็นไหมครับ มันก็ออกมาอยู่เลยเพราะว่าดินมันยังเปียกอยู่นะครับดินมันยังชุ่มยังเปียกอยู่ มันก็เลยผมก็เลยคิดว่ามันคือความง่ายนะครับและนี่ปลายฝนอะไรครับนี่ ผมคิดว่าฝนสิเบิดแล้วล่ะเศร้าตกแล้วมันก็ยังออกหน่อมาให้ผมอีกอยู่ อยากกินก็พอได้กินนะครับ ผมเริ่มแต่งเริ่มยังมันก็จะเริ่มโป่งนะครับเริ่มโป่งเริ่มโล่งขึ้นฟังนี่คือกันนี่เห็นไหมผมตัดแต่งออกไปบักหลาย ก็ได้ผมตัดแต่งออกไปแล้วมันมันจะโล่งจะโป่งอันนี้เป็นไผ่หัวดำอีกข้อหนึ่ง ตอนผมเฮ็ดสวนใหม่ๆนั่นผมได้อิหยังผมทันอิหยังผมก็เอามาปลูกเลยนะครับเพราะว่า <coughs> ผมต้องการให้มัน ติดไว้นะ มานี่ก็จะเป็นไผ่เหลียงหนองหรือไผ่เหลียงสีทองนี่ก็มาตัดออกนี่ครับ เนี่ย ก็สิจงตัวนี้ไว้ตัวนี้ไว้ อันนี้เป็นไผ่สางไผ่นี่แหละครับผมจะขุด แยกไปใส่โซนป่ายูคาผมจักสิบ ต่อนะครับ มันเป็นไผ่ใส่ลำนะครับไผ่ <coughs> เรียกว่าไผ่สางไผ่ เอาไปเฮ็ดโต๊ะเฮ็ดเฟอร์นิเจอร์เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮ็ดได้หลายอย่างครับ นี่ก็มาตัดออกนี่ สี่ต้น นี่คือกันครับนี่นี่ก็ตัดออกหลายต้นครับนี่หนึ่ง สอง สามสี่ต้น ที่เหลือก็เอาไปเฮ็ดต้นพันธุ์ก็เฮ็ดแม่พันธุ์ต่อไป ก็จะไปแบบนี้แหละครับ แถวนี้คือกันครับนี่ แถวนี้ก็ต้องมาตัดต้นแก่ๆมันนี่ออก ทุกกอนะครับต้นแก่ๆนี่จะตัดออกให้เบิด ไอ้ไอ้นี่เดี๋ยวต้องมาขุดออกไปนี่ สองตอ ขุดไปเฮ็ดตอพันธุ์ ต้องตัดออกทุกต้น ต้นแก่ต้นเก่านี่นะครับเพราะว่ามันเข้าหน้าหนาวแล้ว ปีหน้ามันจะให้ผลผลิตดีนะครับถ้าแต่งทัน ถ้าแต่งบ่ทันคือปีที่ผ่านมามันก็มันก็ให้ผลผลิตบ่หลายปานใด แต่ก็ได้อยู่หากหากบ่ได้หลายนะครับ เห็นบ่ครับเริ่มโล่ง เริ่มโล่งเริ่มโปร่งขึ้น <coughs> ตอนนี้ผมก็จะตัดไว้จังซี่แหละครับ คุยกันกับลูกน้องว่าตัดแล้วเอาออกมาไว้จังซี่ล่ะ ให้ใบมันโลนลงใส่ในพื้นที่นี่ซะก่อน หลังจากนั้นจึงเก็บออกมานะครับ นะ เห็นบ่ครับ มันก็ยังให้ผมออกมาอีกอยู่ เดี๋ยวก็มาตัดออกนี่แก่ๆนี่ ตัดออกก็จะจงไว้จะซุ่มรุ่นใหม่ๆมัน รุ่นปีกายนี่ <coughs> นะครับ บัดนี้ผมจะเข้าโซนป่าไม้ป่าไม้ผสมป่าไผ่ <coughs> เห็นไหมครับ มันก็เบิ่งดีเห็นบ่ครับโล่งไปไกลเลย มาทั้งข้างนี่เป็นแดนเห็นบ่น้องเพิ่นมาตัดหญ้า ต้นป่ายางพาราเพิ่นเห็นบ่ครับ แดนก็จะไปจั่งซี้เห็นบ่ครับ นั่นล่ะป่ายูคาล่ะผมสิเอาไผ่ไปลง เดือนหกนี่แหละครับ ฝากติดตามได้ด้วยครับเด้อ เขามานี่ก็จะอยู่นำกันหลากหลายนะครับทั้งต้นไม้ป่าไม้กฐินเทพาเป็นไผ่เป็น <coughs> เป็นหลายอย่างครับผมเอาลงใส่นำกันไปเลยกล้วยผมก็เอามาปลูกจั่งซี้ ปีหน้าผมก็จะเอาขยายขึ้นมาพี้ละครับกล้วยตอนนี้ผมกำลังเฮ็ดเป็นแปลงพันธุ์อยู่ อยู่ข้างบ้านผม <coughs> เดี๋ยวผมก็จะขุดขึ้นขึ้นมาใส่จั่งซี้ล่ะครับมาแทรกใส่จั่งซี้ล่ะ ปลูกไปนำกันเลยครับผมผมจะปลูกไปนำกันเลย นี่เห็นบ่ เป็น อิหยังหรอกระชายนะครับเป็นกระชายเห็นบ่ผมก็ปลูกใส่จั่งซี้ไปเลย ทั้งขางจั่งซี้นะครับเนี่ย ปลูกใส่จั่งซี้ไปเลยครับ พืชใต้ดินพืชหัวมันมันก็จะอยู่จั่งซี้ครับเดี๋ยวอีกจักหน่อยหนึ่งนะครับอีกจักหน่อยหนึ่งถ้าผม ไอ้ มีไอ้ไอ้นั่นนะครับหำมือมันมือเสือปีหน้านั่นผมเก็บออกมาจากแปลงหลังบ้านผมก็จะมาใส่จั่งซี้ใส่น้ำเหงาจั่งซี้ขึ้นจั่งซี้ หรือเป็นดีปีเป็นพริกไทยจั่งซี้นะครับก็จะเอามาใส่น้ำต้นใหม่ ให้มันพันขึ้นกับต้นใหม่เลยนะครับ นะ บักมี่ผมก็ใส่จั่งซี้เลย ก็เป็นยางพารา เป็นมะขามป้อม เป็นกล้วยเห็นบ่ครับ กล้วย <coughs> หอมทองนะครับบ่แม่นกล้วยขี้ลายเด้ผมได้ออกมาจากใน เอ บี นั่นแหละครับ หลายต้นอยู่ผมปลูกไว้บักนัดก็งามครับบักนัด เห็นบ่ครับ บักทุเรียนผมก็ขึ้นมาดี ผมถือว่างามเลยครับบักนัดนี่ ปลูกจั่งซี้ล่ะครับผมปลูกใส่ในป่าจั่งซี้ล่ะ เนี่ย ผมถือว่างามเลยครับ มือข้างหน้ามันก็จะง่ายขึ้นง่ายขึ้นนะครับเมื่อมันใหญ่เมื่อมันเป็นป่าเป็นหยังขึ้นนะครับ เห็นบ่ครับห่มไม้มันหลาย เมื่อห่มไม้มันหลายแสงมันลงมาบ่ค่อยถึงพื้นหญ้ามันก็จะบ่ค่อยขึ้น ตามที่ผมสังเกตนะครับ เห็นบ่ครับ หญ้ามันก็บ่ค่อยมี เพราะว่า ห่มมันหลายนะครับ ตรงไหนที่ ที่ห่มไม้บ่ทันหลายต้นไม้บ่ทันใหญ่สังเกตบางทีครับหญ้ามันก็จะหลายจะหนา ผมก็เลยคิดว่า ถ้าหากมันเป็นป่าขึ้นอีกจักหน่อยต้นไผ่มันเริ่มใหญ่แล้วครับนะ ไผ่มันเริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นมันเริ่มคุ้มพื้นที่ได้คือจั่งอยู่ในแปลงนั้นอยู่ในโซนป่าไผ่ใหญ่ หญ้ามันก็จะเริ่มบ่มี นะครับ ไอ้นี่บักหมากอยู่นี่ต้นหนึ่งเห็นบ่ครับ <coughs> บักหมากเขี้ยวนั่นล่ะ ผมเอามาฝังฝังนั่นผมฝังใส่อีกต้นหนึ่ง นั่นต้นหนึ่งขึ้นมาล่ะผมฝังใส่ไปเบิดแล้วครับนี่ เนี่ยห้อยผมฝัง ต้นไหนที่มันขึ้นมันมัน ที่ผมมาฝังใส่ไปไกลที่มันขึ้นมันก็เป็นแบบนี้เห็นบ่ครับ ต้นใดที่มันบ่ทันได้ขึ้นผมฝังใหม่ก็รอเบิ่งปีหน้าเนี่ย ต้นที่มันขึ้นแล้วเห็นบ่ อันนี้ก็เป็นกล้วยอยู่นำกันไปเลย จะเป็นแบบนี้เลยนะครับสวนไผ่บุญถาวรสวนป่าผสม มันก็จะง่ายขึ้นง่ายขึ้นนะครับผมเข้าใจว่ามันคือความง่ายนั่นนะครับ น่ะไผ่ผมเอามาปลูกรุ่นใหม่เห็นบ่ มันก็ขึ้นมาป่านนี้เห็นบ่ <coughs> ปีหน้าปีหน้ามันก็จะก่อใหญ่ขึ้นกว่านี้ นะครับ เพื่อๆอาจจะตัดหน่อไปกินได้ ไอ้นี่ก็แม่นนะครับนี่ไอ้บัวสวรรค์ผม ไปนี่ นะครับ เป็นบักหมี่เป็นหมากต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะเบิ่งไอ้ลำดวนผมก่อนผมเอามาช่ำ มาเพาะไว้นี่ นะครับ กล้าลำดวนทั้งนั้นนะครับเนี่ย พอฝนลงนะครับเดือนหกเดือนเจ็ดนั่น ผมย่างเลาะเบิ่งแถวลำดวนผมต้นใดมันตายผมก็จะมาถอนออกไปปลูก ปลูกปลูกปลูก ปลูกทดแทนต้นที่มันตาย ง่ายครับง่ายผมวางแผนว่าผมต้องให้เจ้าของง่ายนะครับ แรกๆนั่นผมก็ยากอยู่ตอนมาเฮ็ดใหม่ๆนั่น ผมยอมรับว่าผมยากเลยล่ะครับ <coughs> เพราะว่าอิหยังก็บ่มี ต้องหาเข้ามาเบิดทุกอย่างนะครับ พอมันเริ่มมีเริ่ม เริ่มเป็นแบบนี้แล้วมันก็ง่าย ผมได้เม็ดได้หยังมาผมก็มาเพาะไว้เพาะไว้สะสมไว้สะสมไว้นะครับ ฟังทางนี้แหละครับยังบ่ทันเป็นป่าดี ปลูกพร้อมกันเด้ครับแต่ว่าแต่ว่าต่างกันอยู่ แตกต่างกันลิบลับอยู่แต่ก็ยังดีผมก็ดีใจอยู่ที่ที่มันบ่ตาย มันก็ขึ้นมาขนาดนี้ล่ะเห็นบ่ครับต้นอะลางก็ขึ้นมาปานนี้ต้นพะยูงก็ขึ้นมาปานนี้ล่ะ ต้นแดง ยางนา ต้นแดง ต้นหั่ง นี่คือจังสิมันตายเห็นบ่ครับ <coughs> ปีหน้าผมก็ต้องเอามาซ่อม นี่แหละครับผมย่างเลาะสวนผมก็จะจะสังเกตจังซี่ล่ะครับ ที่เห็นตาย นี่อีกตอหนึ่ง ผมคิดว่าตาย ก็ปล่อยมันไว้นี่ซะก่อนเบิ่งมันไปเรื่อยๆ ว่ามันจะเป็นแบบใด เอ้าเครือมันตัวนี้ โอ้ย ฟังไปนี้ <coughs> อันนี้ก็เป็นมันหาหน้าที่ เป็นบักเหมาหลวง บักพริกเห็นบ่ครับบักพริกบักพริกนี่ก็เป็นหน่วยได้นี่ เก็บออกไป เอาไว้จั่งซี้แหล้วครับ <coughs> คือผมจะเฮ็ดให้มันง่ายนะครับ <coughs> เดี๋ยวผมจะเลาะไปนี่อ้อมออกไปนี่ เนี่ยตีๆล่ะเห็นบ่ครับ ปีนั้นก็จะก่อใหญ่ขึ้นก่อใหญ่ขึ้นนี่ก็ตาย สามตอแล้วนะครับที่เห็นที่เห็นว่าตายนะ ตอนนี้เป็นยังไงตอน ตะไคร้เดี๋ยวลงเมื่อผมก็จะเอาลงเมื่อนำ ตอนนี้ยังอยู่เบิ่งมันไปเรื่อย ไอ้นี่ก็เป็นยูคาที่ผมจงไว้ใส่ใหม่มัน ที่แรกนั่นผมก็คิดว่าจะเอาออกนั่นล่ะรถไถมันดันบ่ออกเพราะว่ารถไถมันบ่แห้งนะครับรถไถหน่อย ผมก็เลยจงไว้เลยมันก็เป็นเกาะอยู่นี่ <coughs> ก็ดีคือกันครับเอาไว้ถ้าใส่ใหม่มันเฮ็ดขอกงัวขอกควายขอกเป็ดขอกไก่ หรือจะตัดไปขายก็ได้ นะครับนี่ คัดตัดเอาจังซี่นะครับนี่ คัดตัดไปขาย พอได้เงินใส่นะครับพอได้เงินแก้ปัญหา ตายบ่หลายครับตายบ่หลายที่เบิ่งๆนี่ไผ่นี่ตายอยู่ประมาณ บ่ถึงสิบต่อนะครับ บ่ถึงสิบต่อที่สิได้ซ่อม ว่ามันบ่ใหญ่มันก็ใหญ่ขึ้นหลายเติบเลยครับเป็นหมุมใหม่ประดูผมนี่ ใหญ่ขึ้นหลายเติบอยู่ สักช่อง ปีหน้าก็จะเบิ่งแปลกหูแปลกตาขึ้นกว่านี้อีกหลายนะครับ ก็มานี่ มานี่นะครับแดนมัน แถวยูคาไปนี่แหละครับ อันนี้ไม้กระบาก <coughs> ไม้กระบากผมปลูกไปหลายต้นอยู่แต่ว่ารอดอยู่ต้นเดียว บ่เป็นหยัง เดี๋ยวผมก็หาเขามาใหม่ นะครับ ต้นใดมันตาย อันนี้ก็ไม้ประดู่เด้ครับนี่ใหญ่ขนาดนี้ล่ะ ใหญ่ขึ้นหลายเติบอยู่ครับ นะ ถึงเวลานั้นก็ตัดไปใช้ประโยชน์นะครับ เนี่ย มะขามป้อมยักษ์ ดีขึ้นหลายอยู่ครับ เปลี่ยนแปลงไปหลายเติบอยู่ ผมตัดแต่งไว้บ่ทันได้เก็บ แต่ก็สิบ่ทันได้เก็บมันง่ายหรอกครับสิปล่อยไว้จั่งซี้ล่ะซะก่อนเบิ่งๆแล้ว ให้ใบมันนี่หล่นเบิดซะก่อนนะครับผมจั่งสิมาเก็บเอา ปล่อยให้มันไว้จั่งซี้ล่ะ ที่แรกก็ว่าจะเก็บนั่นแหละครับให้ลูกน้องเก็บไปหลายเติบแล้วเรามาคิดเบิ่ง มายืนคิดพิจารณาเบิ่งว่าเดี๋ยวนี้ใบไม้มันเริ่มหล่นลง ใบไม้นี่มันเฮ็ดให้เป็นปุ๋ยเฮ็ดให้ดินดีนะผมก็เลยว่าบ่เป็นหยังเอาปล่อยไว้จั่งซี้ล่ะ ให้ใบมันหล่นออกให้เบิดซะก่อนเนาะจั่งเก็บกลางมันออกไปนะเก็บกลางแบบนี้ เก็บเฉพาะเขตเศษงามันนี่ออกไป คือให้ใบมันหล่นลงใส่นี่ล่ะครับ ถ้างามันบ่ใหญ่แรงก็ปล่อยเลยให้มันผุมันเปื่อยอยู่นี่เลย นอกจากงามันใหญ่แรงนั่นจั่งเอาออกไปใช้ประโยชน์นะครับ เพราะว่า มันต้องตัด แต่งตัดสางอยู่แล้วนะครับเพื่อให้มันโปร่งให้มันโล่งเห็นบ่ครับมันโล่งมันโปร่ง นะ มันก็โล่งก็โปร่งขึ้นบักหลายเห็นบ่ครับ ภาพมันจะออกมาสวยงาม ขอบคุณหลายๆนะครับผู้ที่เข้ามาติดตาม แนวทางความง่าย เอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อครับเด้อ มื้อข้างหน้ามันก็จะง่ายขึ้นง่ายขึ้นนั่นแหละครับ ผมมีความเชื่อจั่งซั้นนะครับอันนี้เครือบักยาง บักยางเครือนี่ผมก็บ่ได้ปลูกนะครับมันเกิดของมันเองอยู่นี่ <coughs> ตั้งแต่ผมมาสร้างสวนล่ะ ผมก็จะปล่อยให้มันมาขึ้นต้นกฐินเทพาผมนี่แค่สองเครือ ฝั่งทางนี้ แล้วก็จะให้ไปไปหาต้นนั้น เครือเดียวนะครับเอาแค่นี้ ที่เหลือผมจะตัดออกมันขึ้นมาผมก็จะตัดออกแบบนี้ล่ะเดี๋ยวผมตัดให้ บ่บ่เอาไว้นะครับ เอาไว้แค่นั้น มันจะได้ง่ายมือข้างหน้าถ้าเอาไว้หลายมันหกนะครับ นี่มันเนี่ย ก็ฝากติดตามด้วยครับว่ามันจะเป็นหัวให้ผมกินบ่ พวกนี้คือกัน <laughs> แม่นทั้งนั้นล่ะครับ เนี่ย ผมเข้าใจว่ามันคือความง่าย นะครับ แม่นนั่นนะครับเนี่ย สวัสดีครับ